สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำ perk ของ Tycoon และ Buffa นะครับนะจากซีรีส์ Masked Rider Geed ใน map Rider World นั่นเองนะครับ ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวิธีการทำเนี่ยอย่างแรกเราจะต้องมี perk Geed ก่อนเป็นของพื้นฐานนะครับนะในการทำตัว perk อีก สอง ชิ้น ผมได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับนะสำหรับ perk Geed แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอธิบายใหม่ คือของที่เราใช้ทำจะมีแค่ สอง อย่างเองนะครับก็คือ Perfect Soul แล้วก็ Empty Core หนึ่ง อัน โดยวิธีการทำ Empty Core เราสามารถได้จากการเปิดกล่องซึ่งตัวกล่องเนี่ยจะได้จากการทำ quest กับ Ark ตรงนี้นะครับเป็น quest ตีบอส Process Rider นะครับหรือว่าอีกวิธีหนึ่งคือการเปิดกล่องหลังตี Process Rider เสร็จต่อมาอีกวิธีหนึ่งนะครับในการรับตัว Empty Core อันนี้เนี่ยเราสามารถได้จากการคุยกับ เอ็น พี ซี Geed ที่อยู่ด้านล่างนะครับให้เรากดคำว่า Trade นะครับนะหรือว่าปุ่มที่ สอง แล้วก็ให้เรากดปุ่มแรกนะครับนะและให้เรากด Confirm นะครับในการซื้อตัว Empty Core ทั้งหมด สามสิบสอง ชิ้นนะครับโดยเราจะใช้เงินในการซื้อทั้งหมด แปดแสนห้าหมื่น นะครับข้อดีคือเราได้ครบ สามสิบสอง ชิ้นเลย ต่อมาวิธีได้ Perfect Soul อันนี้เราจะต้องรอจนกว่าจะขึ้นคำว่า Strange Dimension ก่อนนะครับและให้เรากดคุยกับ Ark และให้เรานะครับนะกดคำว่า Exchange ปุ่ม สอง โดยของที่เราจะใช้แลกคือตัว Rose Soul ทั้งหมด หกสิบสี่ ชิ้นนะครับเมื่อเรามีครบของทั้ง สอง อย่างแล้วให้เรากดคุยกับ Geed นะครับและให้เรากดเลือกประโยคอันแรกนะครับนะแล้วก็ให้เรานะครับกดคลิกที่คำว่า Exchange นะครับนะอันแรกอันนี้เลยกดคลิกแล้วเราก็จะได้ตัว perk มานะครับอย่างต่อมาเนี่ยเราจะต้องอัปเกรดเป็นขั้นที่ สามนะครับนะเมื่อเราได้ perk ของ Geed โดยวิธีการที่เราจะอัปเกรดก็คือให้เรากดเลือกตรงคำว่าอัปเกรดนะครับนะอันที่ สอง ในการอัปเกรดเลเวลถัดไปเนี่ยนะครับหรือว่าขั้นถัดไปเราจะใช้เงินทั้งหมด แปดแสนห้าหมื่น เยนนะครับเมื่อมีครบก็ให้เรากดปุ่มแรกเพื่อทำการอัปเกรดเลเวลหรือว่าขั้นถัดไปของ perk นะครับนะแบบนี้โอเคนะครับเมื่อเราอัปเกรดถึงขั้น สาม แบบนี้แล้วนะครับให้เรามาที่ Rider Center และให้เรากดคุยกับ เอ็น พี ซี Crafter ผมหงอกตรงนี้ได้เลยนะครับนะให้เรากดคลิกคุยนะครับและให้เรากดปุ่ม craft นะครับนะหรืออันแรกจากนั้นก็ให้ทุกคนกดตรงคำว่า perk นะครับนะอันสุดท้ายสีม่วงทีนี้เราก็จะเห็น perk ของ Buffa แล้วก็ Tycoon อยู่นะครับนะโดย perk Buffa เนี่ยนะครับนะของที่ใช้จะมีทั้งหมด สาม อย่างนะครับก็จะมี หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น เยน Geed Ascent ขั้นที่ สาม หรือเลเวลสามนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายคือ Empty Core ทั้งหมด สิบหก ชิ้น ต่อมา perk Tycoon อันนี้ก็ใช้ของ craft เหมือนกับตัวของ Buffa เลยนะครับนะคือใช้ สาม ชิ้นเหมือนกันเลยพอของครบก็ให้กดปุ่ม craft ปุ่มเขียวได้เลยนะครับ อ่าเรียบร้อยพอเราได้ perk มาแล้วนะครับอย่างต่อมาให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี หัวดำตรงนี้นะครับนะหรือ Mysterious Guy นะครับก็ให้เรากดคลิกคุยได้เลยนะครับจากนั้นก็ให้เรากดคลิกอันแรกนะครับนะหรือว่า Reputation Shop ตรงนี้พอเรากดคลิกแล้วอย่างต่อมาให้เรากดตรงคำว่า Refine ตรงนี้นะครับอันแรกเลยโดยสิ่งที่เราต้องทำคือการตีบวกเกียร์ให้ได้บวกห้านะครับเพื่อที่จะเอามาเจาะรูนะครับเกียร์ที่แนะนำให้ทำนะครับแนะนำทำส่วนหัวจะดีกว่าเมื่อเจอเกียร์ส่วนหัวแล้วนะครับให้เรากดคลิกที่ตีบวกนะครับนะหรือว่ารูปเงา มันก็จะเด้งหน้าต่างแบบนี้ให้เรานะครับนะซึ่งของที่ใช้ในการ craft เนี่ยนะครับนะในนี้มีบอกหมดเลยทุกอย่างนะครับและด้านขวาก็จะมีบอกอยู่นะครับว่าใช้กี่เยนใช้ค่าชื่อเสียงเท่าไหร่นะครับซึ่งไอ้ค่า reputation หรือว่าค่าชื่อเสียงนั้นเราสามารถได้จากการตีมอนในเกมนะครับนะที่เป็นตัวบอสหรือว่าการทำ quest บาง quest นะครับนะใน quest board ซึ่งมันจะมี quest บาง quest ที่ขึ้นไอ้รูปหัวกะโหลกนะครับนะสีแดงอยู่ส่วนมากก็จะเป็นพวก quest ฆ่าบอสนะครับนะแต่ไม่ต้องห่วงนะครับคือมันจะมีลูกศรอยู่นะเวลาเรารับ quest ส่วนคริสตัลสีแดงเราจะได้จากการตีมอนตัวนี้นะครับส่วนผลึกสีขาวด้านบนเนี่ยนะครับเราจะได้จากการลง boss rush นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับนะที่เพิ่งเพิ่มมาใหม่คือการทำ quest ฮาโลวีนนั่นเองคลิปสอนทำ Another ริวงะผมบอกวิธีการทำอยู่นะครับนะไม่ขอพูดอะไรเยอะนะครับเดี๋ยวคลิปยาว พอของครบก็ให้กดปุ่มสีเขียวตีบวกได้เลย โอเคนะครับพอเราตีบวกครบ ห้า แล้วนะครับนะต่อมาให้เรากดเลือกที่คำว่าสล็อตนะครับนะหรือว่าอันที่ สอง ตรงนี้ จากนั้นก็ให้เราเลื่อนหาเกียร์ที่เราตีบวกนะครับนะที่เป็นส่วนหัวนะครับนะและให้เรากดคลิกที่รูปเงาเหมือนเดิมนะครับจากนั้นก็จะเด้งหน้าต่างแบบนี้ให้เรานะครับนะซึ่งของที่ใช้ในการเจาะรูนะครับนะก็คือ Dimension Fragment ซึ่งจะได้จากการล็อกอินนะครับนะวันสุดท้ายและการใส่โค้ดนะครับการทำแท็กและได้ของซ้ำก็ได้เช่นกันนะครับโดยจะใช้แค่ หนึ่ง อันเท่านั้นนะครับในการเจาะโอกาสที่เราจะเจาะสำเร็จนะครับนะตอนที่เราจะเจาะเนี่ยนะครับมันจะมีข้อความสีเหลืองบอกว่ามีโอกาสเจาะผ่านกี่เปอร์เซ็นต์โดยเมื่อเรากดคลิกปุ่มสีเขียวแล้วมันขึ้นข้อความสีส้มแบบนี้แสดงว่าเจาะไม่ผ่านนะครับนะให้เราออกจากหน้านี้ก่อนแล้วให้เรากดคุยกับ เอ็น พี ซี กดเลือกอันที่สองนะครับตรงคำว่า repair และให้เรากดคลิกที่เกียร์นะครับนะจากนั้นก็ให้เรากดตีบวกสีส้มนะครับซึ่งของที่ใช้ในการซ่อมเนี่ยนะครับนะก็จะได้จากการเปิดกล่องรายวันนะครับนะเมื่อเจาะรูสำเร็จจะขึ้นข้อความสีเขียวบอกเราแบบนี้นะครับ หลังเราเจาะรูแล้วได้ perk มาแล้วเนี่ยต่อมาให้เรามาที่ตึก Smart Brain นะครับนะและให้ขึ้นมาชั้นบนสุดนะครับเราก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี ชื่อ Perk Expert นะครับก็ให้เรากดคุยแล้วให้เรากดเลือกประโยคอันแรกจากนั้นก็ให้กดคลิกที่รูปเกียร์ที่เราเจาะรูแล้วแล้วก็ให้เรากดคลิกที่ perk นะครับนะให้เป็นสีเขียวทั้งคู่แบบนี้และให้เรากดปุ่มสีเขียวได้เลยนะครับ เรียบร้อย วิธีเช็คดูว่าเกียร์เราใส่ perk แล้วหรือยังให้เราเอาเมาส์ไปชี้ค้างที่เกียร์นะครับหรือกดคลิกค้างไว้ถ้าตัวเกียร์เนี่ยมันมีรูป perk อยู่มุมบนขวาเนี่ยแสดงว่าเราใส่เรียบร้อยแล้วครับวิธีการทำ perk และใส่ perk คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดู skill ของทั้งสอง perk นี้กันเลยสำหรับ perk Tycoon เนี่ยนะครับเมื่อเรากด G หรือว่าเรากดรูปไฟสีขาวเนี่ยนะครับนะจะเป็นการเปลี่ยนร่างเป็น Tycoon แบบนี้นะครับ ต่อมาของ Buffa นะครับเมื่อเรากดใช้ perk เนี่ยนะครับนะ skill ก็จะเป็นประมาณนี้ สำหรับ skill ของทั้งสอง perk ก็เป็นประมาณนี้ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนที่ผมบอกตอนต้นด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะ อ่า แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม TikTok ผมด้วยนะครับนะ เดี๋ยว link map นะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปเลย